ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ Collagen complex ตัวนี้นะ เราจะมารีวิวกัน จะเป็นเคล็ดลับการดูแลผิวใน หนึ่ง เดือนเนี่ย เราจะทำยังไงให้ผิวเราเนี่ยใส แล้วก็สว่าง แล้วก็มีออร่ามากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวกัน ก็ก่อนอื่นเลยอ่ะ ก่อนที่เราจะทาน Collagen เนี่ย ก็อยากให้ทุกคนรู้ก่อนว่า Collagen อ่ะคืออะไร Collagen เนี่ยก็คือโปรตีนชนิดหนึ่งที่อยู่ภายในผิวหน้าอยู่ในร่างกายอยู่ในเอ็นข้อต่อของเรานะ ซึ่งเรามีอยู่แล้วเป็น Collagen มันจะเป็นเส้นใยเล็กๆรวมตัวกันนะคะ แล้วทำไมเราถึงต้องทาน Collagen ด้วย เพราะว่ามันมีปัจจัยภายนอกหลายๆอย่างเนี่ยที่ทำให้ผิวหน้าของเราอ่ะเกิดการเสื่อม Collagen ลง เช่นอายุที่เพิ่มขึ้น แสงแดดมลภาวะ หรือแม้กระทั่ง แสงไฟจากหน้าจออย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้ Collagen ของเราเสื่อมลงได้ หรือเรื่องใกล้ตัวนะ เรื่องอาหารอย่างเงี้ย พวกน้ำหวาน น้ำปั่น แอลกอฮอล์ พวกนี้นะ ก็จะเวลาเราทานเข้าไปเนี่ย ก็มีส่วนที่จะทำให้ Collagen ของเราเสื่อมลงได้ด้วยเช่นกัน การพักผ่อนน้อยก็มีส่วนด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะ Collagen ของเรามันเสื่อมลงไปทุกวัน การที่เราเสริมเข้าไปมันก็จะดีแล้วเวลาผิวหน้าของเราเนี่ยเสื่อมลงไปเราควรจะทำยังไง เราก็ต้องมีการกระตุ้นการเพิ่ม Collagen เข้าไปอย่างนี้นะ หรือการทาครีมกันแดดก็เป็นส่วนช่วยด้วยเหมือนกัน แต่เป็นเรื่องของภายนอกเพื่อไม่ให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมันพังลงไปอีก Collagen นะคะ เวลาพอย่อยออกไปเนี่ยก็จะเป็นโมเลกุลเล็กๆ จากโปรตีนพอย่อยออกไปปุ๊บก็จะเป็นกรดที่เล็กที่สุดก็คือโอลิโกเปปไทด์นะคะ Collagen เนี่ยเราก็จะสามารถทานได้ในอาหารก็จะเป็นพวกปลาทะเลน้ำลึก พวกถั่ว พวกเอ็น เอ็นข้อไก่ เอ็นหมู อะไรพวกเนี้ย มันก็จะมี Collagen อยู่ แต่ว่าเราอ่ะไม่รู้ว่าเราทานในปริมาณที่มากเพียงพอที่จะ ส่งผลในการสร้าง Collagen ใหม่ได้ไหม เพราะฉะนั้นเราก็มีตัวเลือกดีๆนะ ก็คือ Collagen complex น้องตัวนี้เลย Collagen complex ตัวเนี้ยเขาจะมีส่วนผสมอยู่สามอย่าง ก็คือมีปลาแซลมอนจากทะเลน้ำลึก แล้วก็มีโปรตีนที่เป็นถั่วนะ แล้วก็อีกตัวนึงก็คืออ่าดอกเก๊กฮวย ซึ่งยี่ห้อส่วนใหญ่ไม่ค่อยมี ไอ้เจ้าตัวดอกเก๊กฮวยตัวเนี้ยคือ Collagen อะส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าทานยี่ห้ออื่นไปมันจะมีกลิ่นคาวปลาหรือเปล่า แต่ Collagen complex ของ NUTRILTE เนี่ย พอเราฉีกซองไปปุ๊บอะมันจะมีกลิ่นหอมของดอกเก๊กฮวยเลย แล้วตัวเจ้าตัวดอกเก๊กฮวยตัวเนี้ยช่วยเรื่องอะไรก็คือผิวหน้าของเราอะ เวลาเราโดนแดด เวลาเราออกไปเจอมลภาวะ หรือเราเจอความร้อน หรือเราอย่าง อยู่หน้าเตา อยู่หน้าความร้อนอย่างเงี้ย ฝ้ากระมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ ก็เจ้าดอกเก๊กฮวยตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของให้ฝ้ากระเนี่ยดูจางลง ส่วนใน ปลาทะเลน้ำลึกนะ เป็นปลาแซลมอนที่อยู่ใน Collagen complex ตัวเนี้ยก็จะมีกรดไฮยาลูรอนิก ช่วยในให้ผิวเนี่ยมันมีความกระจ่างใสแล้วก็อิ่มฟูมากยิ่งขึ้น ถั่วเหลืองในในโปรตีนนะ ก็จะช่วยเรื่องฟื้นฟูผิวที่เสียหายไปจากการถูกทำร้ายในการสภาวะลดลงของ Collagen วีวีตี้ ของตัวนี้ ก็จะทานคู่กับ Collagen เลยใส่ลงไปด้วยกัน ทู วี วี ตี้ ตัวนี้เขาเป็นเหมือนอ่าเป็นเครื่องจักรมีส่วนผสมของไมเซล่าที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้น เนียนนุ่ม ผิวมันจะดูลื่นๆอ่ะ เวลาเราทานเข้าไปเนี่ยประมาณ สองสามซองอ่ะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมผิวดูลื่นจังเวลาจับเนี่ยผิวก็คือลื่นมากเหมือนเหมือนทาครีมตลอดเลยเวลาถ่ายรูปเนี่ยผิวเงามากให้สูตรนะปกติอะสูตรธรรมดาก็คือเราทานแค่สองซองเนี้ยต่อวันก็พอแล้วแต่ถ้าเราอยากจะฟื้นฟูผิวประมาณหนึ่งสัปดาห์แบบให้เห็นผลแบบ เกิดการเปลี่ยนแปลงเนาะก็ตอนเช้าคือทานสองตัวนี้ส่วน ตอนเย็นนะคะคู่กับ Collagen แบบนี้นี่คือสูตรแบบเร่งหนึ่งสัปดาห์นี้ทานก่อนนอนผิวก็จะมีเกิดการเปลี่ยนแปลงผิวก็จะยกฟูมากยิ่งขึ้นอันนี้คือสูตรแบบเร่งด่วนนะแบบนี้ ตัวแบบเม็ดอะค่ะ คือผิวหน้าของเราเนี่ยพอเราสร้าง Collagen แล้วเราก็ต้องสร้างความแข็งแรงของเส้น Collagen อิลาสตินด้วยให้ผิวเนี่ยมันเหมือนโครงสร้างเหล็กบ้านอะคืออันเนี้ยมันมีปูนแล้วใช่ไหมปูนที่ทำให้ผิวมันยกกระชับฟูมากขึ้นตัวนี้ก็เหมือนแบบเป็นเหล็กในข้างในของผิวเพื่อให้เขาเกิดความแข็งแรงไม่ให้เกิดริ้วรอย ยกกระชับหน้านะตัวนี้นะก็จะมาชงชิมกันนะคะ น้ำไปประมาณ สามร้อยมิลลิลิตร ประมาณนี้ นี้เราก็จะ เท Collagen ลงไปเลย น้องไม่คาวนะ ก็จะมี กลิ่นของแบบดอกเก๊กฮวยแล้วก็ทูวีตี้ จะเป็นแบบสีชมพูนิดนึง แล้วเราก็จะเช็คๆเลย อันนี้จะเป็นสูตรแบบมีฟอง โอเคใช่แล้ว กลิ่นหอมมากแบบ เชอร์รี่อ่อนๆอันนี้ เอามาชิมกันเลย อืมอร่อยมาก มันมันไม่หวานมาก ละมุนละมุน เชอร์รี่นิด อร่อย มันก็จะทานแบบนี้นะ ไปสัปดาห์หนึ่ง ผิวสวย ไปตามกันนะคะ ใครสนใจนะ Collagen ตัวนี้อยากจะดูแลผิวหน้าหลังจาก เวลาเราไปทะเลอย่างเงี้ยผิวมันพังมากเลย ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิป ก็ถ้าชอบใครก็กดไลค์ได้นะคะ กดฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย วันนี้ก็เดี๋ยวลากันไปแล้วนะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย